สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามวันนี้ที่สนามแบดมินตันเทศบาลเมืองนราธิวาสพบกับสาระน่ารู้กับครูเอก เล่นแบดมินตันอย่างไรให้สนุก และแข็งแรงเชิญชมครับ
ครับวันนี้นะครับอ่า ตั้งแต่ผม เปลี่ยนมาเล่นแบดมินตันนะครับ ก็คือจากเตะฟุตบอลมาเล่นแบดมินตันเนี่ย ก็ไม่เคยไปเล่นฟุตบอลหรือว่ากีฬาอื่นอีกเลยครับเพราะว่าอ่าเล่นแบดเนี่ยมันได้ ทุกอย่างทั้งวิ่งทั้งตีร่างกายทุกอย่างแล้วก็ เพื่อนๆในสนามก็เป็นมิตรและแถม ฝนตกแดดออกยังไงก็เล่นได้อันนี้เป็นเป็นข้อดีของแบดมินตันนะครับสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ได้เรียกตัวใช้งานนะครับในระดับ ไปเป็น แรกๆก็ไปนั่งลายก่อนหลังจากนั้นก็ได้ขึ้นตัดสินนะครับแล้วก็ทำหน้าที่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนด้วยอาจจะ ค่อนข้างยากนิดนึงนะที่เราจะไปทำงานในส่วนนี้เพราะว่าจะต้องทิ้งเด็กนักเรียนไปก็เลยอาศัยในช่วงปิดเทอมหรือว่าในช่วงเวลาว่างอ่าอย่างเช่นอาจจะเป็นแค่เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ครับ
ครับถามนิดนึงว่าการตัดสิน แบดมินตันแต่ละครั้งเป็นกรรมการตัดสินมีแรงกดดันหรือว่ามีจุดไหนบ้างครับที่ ต้องที่ประทับใจแล้วก็ที่ มีความกดดันกับเรามากที่สุด
ที่ประทับใจแล้วก็มีแรงกดดันมากที่สุดเลยก็คืออ่าสนามของปุ้มปุ้ยครับปุ้มปุ้ยที่จังหวัดตรังได้ขึ้นตัดสินเป็นแมตช์ที่สองครับ ได้เจอนักกีฬาระดับทีมชาติ
ครับ
แล้วก็จะนักกีฬาเนี่ยเขาก็ไม่เคยเห็นเราครับเขาก็จะสร้างแรงกดดันให้เราเองเพราะว่า
ครับ
เขาเนี่ยไม่เคยเจอเรามาก่อน
ครับกลับมาถึงใกล้ตัวที่นราธิวาสนะครับการเล่นตีแบดของเยาวชนในภาพรวมของครูเอกกันเห็นว่าอย่างไรบ้างครับการพัฒนาการของเด็กๆเยาวชนที่ได้ผ่านการเรียนการสอนการเล่นมานะครับเห็นการพัฒนาการการสนใจอย่างไรบ้างครับ
ในในส่วนของเยาวชนนะครับก็กำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของที่ จากเล่นไม่เป็นเลยก็ จับไม้ฝึก แต่สิ่งแรกในการเล่นแบดมินตันนะฮะ ก็คืออย่างที่ในหัวข้อในวันนี้ก็คือ เล่นแบดยังไงให้สนุก
ครับ
เพราะว่าเราต้องจะต้องชอบแบดมินตันซะก่อน อ่า
โอเคข้อที่หนึ่งต้องชอบก่อนครับ
เพราะ อ่าต้องชอบก่อนลองพาบุตรหลานของท่านเนี่ยมามาลองให้ได้เล่นก่อนนะฮะ
คือครับ ครับ
ถ้าลองแล้วชอบแสดงว่าโอเคละ
สองครับข้อที่สองให้สนุกได้ยังไงก็ได้เสียงหัวเราะได้เสียงอะไรเงี้ยต้องต้องมีการ หยอกล้อกันยังไงกลั่นแกล้งกันยังไงบ้างครับถึงจะสนุกแบดมินตัน
อ่านะครับข้อที่สองนะครับก็คืออ่าหนึ่งเราก็ต้องดูครับว่าเราคู่ใคร เล่นคู่คู่เราเป็นยังไง friendly หรือเปล่า อ่าถ้าถ้าไม่ friendly เราก็
สวัสดีครับ
เก็บเก็บเงียบๆไว้ก่อนนะฮะเพราะ
เอาเลยแล้วทำยังไงให้รู้ว่า friendly ครับบางครั้งนี่เขาเงียบไม่พูดไม่จาเลยเล่นเอาจริงเอาจังเนี่ยเราจะแก้ยังไงบางคนเนี่ยเคร่งเครียดกับเกมเนี่ย
ไหนคนอ่ะ
ชวนคุยครับชวนคุย
มครับ
อ่าชวนคุยแล้วก็ลอง ลองเล่น หยอกหยอกโดยฝั่งนู้นดูว่าปฏิกิริยาของ partner ของเราเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าเขาเฮฮาสนุกด้วยแสดงว่าโอเคครับ
ครับ
แต่ถ้าเล่นเพื่อที่จะเอาชนะกันอย่างเดียวเนี่ยเราก็ <laughs> ทำใจนะฮะเล่นให้จบจบเกมนั้นก็แยกย้ายครับ
ข้อที่สามครับเล่นให้สนุกได้ยังไงครับ
เราก็จะดูว่า แมตช์แมตช์นั้นน่ะเกมเกมนั้นน่ะ มีความกดดันแค่ไหนมีความมีความหนักแน่นแค่ไหน ถ้าไม่ไม่ไม่หนักแน่นมากหยอกหยอกกันก็ตีสนุกเฮฮาครับ แต่ถ้าเป็นแมตช์ที่มีอะไรมากมากกว่ามากกว่าเฮฮาก็คือจะเป็นแมตช์ที่เรียกว่า อ่าขอใช้คำว่าเดิมพันนะฮะ
โอ้ครับ
อ่า ก็คือจะจะเสียค่าลูกเสียค่าน้ำอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แมตช์นั้นเนี่ยจะต้องสู้กันอย่างถึงที่สุด
โอเคทั้งสนุกทั้งเร้าใจทั้งกดดันนะครับก็สาระน่ารู้วันนี้จากครูเอกก็มาแล้วครับพรุ่งนี้มาพบกับคลิปใหม่นะครับครูเอกจะนำอะไรมานำเสนอก็เชิญครับสุดท้ายนี้ฝากถึงเยาวชนที่สนใจแบดยังไงครับ
นะครับได้แรงบันดาลใจจาก พี่ๆทีมชาติคนหนึ่งนะฮะ เขาเป็นคนตัวเล็กนะครับ ผมก็ไปถามเขาว่าเขา มีมีการฝึกซ้อมยังไง เขาบอกว่า น้อง ถ้าโค้ชสั่งให้ทำให้วิ่งสี่สิบรอบ เราจะทำเป็นสองเท่าของโค้ชบอก
โอ้โห
แปดสิบรอบเพราะว่าเราเสียเปรียบตัวเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มากกว่าคนอื่น
โอ้โห
อันนี้จะเป็น จะทำให้เราเนี่ยขยันแล้วก็จะพัฒนาได้มากกว่าคนอื่นครับ
ความหมายบอกให้สิบรอบเราเราวิ่งยี่สิบเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือทำให้มากกว่าสองเท่าของคนอื่นแล้วเราจะพัฒนาได้มากคนอื่นสองเท่าผมเชื่ออย่างนั้นครับ
โอเคครับขอบคุณมากวันนี้ครับขอบคุณเอกมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัดวา